พี่สมจิตใช้มันวันละกิโลค่ะพี่
ถ้าวันอาทิตย์ก็มันมันเทศนี่ประมาณสักยี่สิบโล
ยี่สิบลูกละบาทนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านไข่นกกระทาพี่สมจิตนะคะ วันนี้เรามาแนะนำร้านที่ตลาดนัดจอมพลปนะคะ จังเอ่ออ่าอำเภอพระพุทธบาทนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะท่านผู้ชม วันนี้เรามาแนะนำร้านเด็ดหนึ่งในร้านในตลาดนะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นร้านที่น่าสนใจร้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ขายดีนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในร้านนะคะ อันนี้เป็นเมนูทางร้านนะคะท่านผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่
มันปิ้งครับ
มันปิ้งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเนี่ยค่ะไข่นกกระทานะคะ แล้วก็อันนี้นะคะพี่
ไข่หงส์
ขายหง
ไข่หงส์นะคะ เป็นร้านเล็กๆแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ ขายเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม สวัสดีพี่สมจิตด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ อยู่นี่พี่เปิดร้านกี่โมงคะ
อยู่นี่ไปลำประมาณบ่ายสามครับ
บ่ายสามโมงนะคะ มานี่ อ๋อ ถึงถึงสองทุ่มเหรอคะพี่
ถึงสองทุ่มครึ่งอ่ะ
สองเวลาแต่เช้า
สองทุ่มครึ่งเลยเหรอคะ
ครับผม
อืม
สองทุ่มครึ่งก็เลิก
จ้ะ อยู่นี่วันอะไรบ้างคะพี่
มีวันพุธกับวันอาทิตย์ครับ
ก็คืออยู่นี่สองวันเลยนะคะอืมวันพุธวันอาทิตย์
ครับวันอาทิตย์ก็อยู่นี่ วันพุธก็อยู่นี่ครับ
จ้ะ ขายกี่ที่อะคะพี่
ฮะ
ตอนนี้มีที่อื่นขายไหม
ตอนตอนเช้าขายที่หนึ่งตลาด
แต่แต่เช้าขายตรงนี้
เป็นเป็นยังไงพี่ไม่ใช่ตลาดใช่ไหมหรือว่า
ตลาดตลาดนี่ตรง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 สีอะครับ
ตลาดนี่แหละ แต่ว่าขายตรงนี้
อ๋อ เป็นตรงฝั่งโน้นค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
ตอนเป็นช่วงเช้านะคะ
ออกห้าโมง
จ้ะสามโมงเช้านะคะ
จ้ะ
ตี
จ้ะ
ตีตีห้าก็มาแล้วครับ
ตีห้า
อ๋อ
ตีห้าแล้วก็ถึง
ขายเช้าเย็นใช่ไหมคะเนี่ย
ห้า
ครับ
อืม
ตีห้าแล้วก็ประมาณห้าโมงสี่โมงครึ่งห้าโมงเช้าอ่ะ
จ้ะ
เลิก
อันนี้พี่ขายมาแล้วกี่ปีคะพี่
ยังอันนี้ประมาณสิบสิบหกปีสิบเจ็ดปีได้
สิบหกสิบเจ็ดแล้ว โอ้ย
ที่นี่อะที่เดียวอะไม่ได้ไปไหนเลย
ค่ะ โอ้ ขายนานแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ครับผม
ไข่ชาก็ขายกล้วยทอดมันทอดไข่เช้าก็ทอดกล้วย
อ๋อมีตอนเช้ากล้วยทอดมันทอดค่ะท่านผู้ชม
ใช่
ครับผม
อะไรอย่าง
มาอุดหนุนกันได้ค่ะจ้ะ
ตอนเย็นก็ไม่ได้ทอด
ค่ะ อ๋อ อันนี้ต้องกลึงเพื่อแบบความมันกรอบใช่ไหมคะพี่
ครับผมมันจะได้ฟูขึ้นไงถ้าไม่อย่างงั้นมันสุกครั้งเดียวครับ
อ๋อ
มันไม่กรอบ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็อันนี้สักพักมันก็สุก
ค่ะ
ทั่วไป
ค่ะ
มันจะได้กรอบฟูขึ้น
ใช้เวลาเกือบสิบนาทีได้นะคะพี่
ครับ
ใช้ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ
ประมาณสิบสิบสิบสามสิบสี่นาที
อ๋อ ราคาที่ร้านขายแบบไหนบ้างอะคะพี่ เป็นชุดเหรอคะ
เอาเอาอย่างเอาเท่าไรก็ได้ครับ อันนี้ลูกละบาท อันนี้ลูกละสองบาท
ลูกละบาทเองเหรอคะโอ
ครับ อันนี้ลูกละบาท
้ย ลูกละบาทค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ลูกละสองบาท
อืม อันนี้จะเป็นอ่ามันปิ้งนะคะสองบาท
อันนี้
ไข่หงส์ค่ะพี่
สี่ลูกสิบบาท
สี่ลูกสิบบาทอ๋อโอเคค่ะ
ครับผม
น้ำมันแพงนี่ไม่ขึ้นราคาเหรอคะพี่
ก็ขึ้นขึ้นไม่ได้เลยอะมันก็
แปดสิบห้า
ขึ้นไม่ได้นะคะ
ลูกค้ามาแล้วก็โอ้ขึ้นไม่ออกเลยอะ
อืมจ้ะ
ผมใช้น้ำมันบัวอย่างดีอะครับก็ต้อง
ค่ะ น้ำมันบัวเหรอคะ
ครับผม 85นี่
โอ้ใสมากค่ะพี่
ผมก็ ใช่ผมต้องเราต้องเปลี่ยนอยู่เรื่อยน้ำมันต้องสะอาดขายแบบนี้
อื มค่ะ จ้ะ ใช้เวลาค่ะท่านผู้ชม กว่าเขาจะฟูขึ้นนะคะ พี่สมจิตใช้มันวันละกี่โลคะพี่
ถ้าวันอาทิตย์ก็มันมันเทพนี่ประมาณสักยี่สิบโล
ยี่สิบโลนะอืม
มันนี่ยี่สิบโล
ค่ะ โอ
สิ้บโลได้วันอาทิตย์
จ้ะ
ประมาณสามสิบสี่สิบโลอะ
วันหนึ่ง
สามสิบสี่สิบโลต่อวันค่ะท่านผู้ชม รวมๆกันนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นสไตล์ขายเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าวันนี้แบบฝนตกไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะคะ ขายแค่บริเวณพระพุทธบาทเนาะคะพี่
ครับผม
ค่ะ ไม่ได้ไปขายที่ไหน
ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
ครับ
ไม่ได้ไปไหนนะคะ มีปวดแขนมีกล้ามขึ้นไหมคะพี่
และมันมันชินชินแล้วอะครับ แต่ว่ามือชินแล้วอะ
อ๋อ
ตั้งสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้ว
โอ้โฮ มีต้องมีกล้ามขึ้นบ้างนะคะท่านผู้ชมนะคะ ต้องเกร็งอยู่ตลอดเวลานะคะ
ใช่ครับ
อะไรจ้าเอายี่สิบจ้ะ
นี่ก็จะปิ้งตลอดเวลาท่านผู้ชม ตัวนี้ลูกละ2บาทนะคะ ร้อนๆนะคะ
ใช่อะใช่อะ
ไหมเงียบไหมไม่ได้มีวันหยุดเลยวันนี้ดิ
สีม่วงนี่เป็นมันม่วงเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ เป็นมันม่วงแล้วก็เป็น อ่า มัน
อันนี้มันเทศ
มันเทศค่ะ แล้วมันแครอทนี่อีกอย่างไหมคะพี่
นะ
มันแครอทนี่ใช่เดียวกันเปล่า?
ใช่ใช่อันอันนี้มันเทศอีกอย่างหนึ่งมันแค่เราจะขาวๆมันยาวหน่อย ถ้ามันเทพจะกลมๆถ้ามันแครอทก็มันถูกกว่า
อืม อ๋อ ค่ะ จ้ะ
ถ้ามันเทพก็สามร้อยสามสิบมันแครอทก็สองร้อยเจ็ดสิบ
ต่อกิโลพี่
สิบโล
10 โล อ๋อ ถุงละ 10 โลค่ะท่านผู้ชม ต่อโลนี่ตายเลยนะพี่
นะ
โลละ300กว่านี่ตายเลยนะคะ
สามร้อยสามสิบสิบโลอะ
ไม่ค่อยเคยมีเอ้ย
จ้ะ ค่ะ
ครับผม
นะคะ ลูกค้าประจำมาเรื่อยๆนะคะ 10 17 ปีแล้วนะคะท่านผู้ชม
โอ้ยี่สิบดังนั้น
ลูกละบาทนะคะ
มีไหม
หมดนะเออ ยังมีอยู่
ช่วงเช้าก็คือจะมีมันทอดกล้วยทอดนะคะพี่ แล้วก็เป็นพวกนี้
ใช่ครับ ครับ
อ่า
อ๋อ
อันนี้มีมีหมด ถ้ามีกล้วยทอดก็
ค่ะ
ปกติ
มันทอด
ก็มีมันมันย่าง
จ้ะ
ไอ้พวกพืชพืชย่างไง
จ้ะ จ้ะ
เครื่องเครื่องมันแพงช่วงนี้
ตอนตอนนี้มันแพงไม่ได้ทำ
อ๋อ มีเผือก
ใช่
ถ้า ถ้าถูกจะเอามาทำใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ใช่เผือก
ช่วงนี้ยังขึ้นอยู่
ใช่
ปิ้งก็ขายดีเหมือนกันหอม
ค่ะ
เขา
ยังไม่เคยทานนะพี่
ของดี
พวก ไอ้เผือกปิ้งนะคะ
ใช่
อร่อยนะพี่
ยังไม่เคยทานเลย
แต่มันอร่อยนะมันหอม
ตอนนี้มันแพงก็ไม่ได้ทำถ้าทุกข์แล้วก็ทำ
แต่ แต่จะมีเมื่อไหร่ยังไม่รู้
ค่ะ
ใช่แต่
ต้องรอราคาลงค่ะท่านผู้ชม
แต่แต่ช่วงนี้มันขึ้น แต่ก่อนเนี่ยมันเทพเนี่ยร้อย
ค่ะ
เจ็ดสิบกันตอนนี้สามร้อยสามสิบแล้วก็มาเผือกก็สามร้อยกว่าสามร้อยเจ็ดสามร้อยแปดอะ
อ๋อค่ะ
ก็ไม่เอาเลยครับสู้ราคาไม่ไหว
จ้ะ สู้ราคาไม่ไหวค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะพี่
ครับส่งแล้วครับ
อ๋อ สุกแล้วได้ที่แล้ว อืม น่าทานมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ลูกละ 2 บาทนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะ ลูกละบาทนะคะ อันนี้เป็นเผือกมันม่วงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไข่หงส์ค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนร้านพี่สมจิตนะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะคะ ที่ตลาดนัดจอมพลปนะคะ มีทุกวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะคะ เปิดร้านเวลาบ่ายสามเหรอคะพี่บ่ายสอง
บ่ายสองก็เปิด
อ่าบ่ายสองโมงถึงสองทุ่มครึ่งค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่สมจิตมากนะคะ พี่
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะจ๊ะ ค่ะ